ใช้ชีวิตกับใครสักคน
ว้าว เตรียมตัวมาดีนะคนนี้ไปรอตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ คนต่อไปเลยดีกว่า แกงส้มเดอะสตาร์
สวัสดีครับ ผมแกงส้มเดอะสตาร์8ครับ อยากเป็นคนที่ถูกรัก ไม่ใช่แค่ status ที่ถูกใจ อยากมีคนที่ห่วงใย ไม่ใช่แค่มากดไลค์ไปวันๆ
ขอกอดหน่อยได้ไหม โอ๊ยแม่ไปอยากกินแกงส้มใจเย็นนะใจเย็น
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่สามีนั่งอยู่ตรงนี้เกรงใจกันบ้างสิ ตั้งแต่ก่อนแล้วนะน้องมนทา
เขาลืมตัว แกงส้มไปรอตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ คนต่อไปเลยดีกว่า เอ็ดเวิร์ด
Hello everybody. My name is Edward. Nice to meet you. I เป็นเจ้าชายมาจากอังกฤษ iPhone iPod iPad iMac มีครบหมดแล้ว แต่ที่ขาดคือไออุ่นเลยมาที่นี่
ปากหวานจริงนะเอ็ดเวิร์ดไปรอตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ ถูกใจคนไหนก็เล็งไว้ก่อนนะลูก คนต่อไปเลยละกันพ่อกล้วยแขกออกได้จ้า
เหตุที่ฉันเป็นแค่ไข่มุงไม่ชอบกินตาเดียจนมาทำเลียจนได้มา
ถวายบังคมนะเจ้านายจ๋า ทีนี้จะมาจากเมืองอินเตอร์เดีย มีชื่อว่าเจ้าชายไว้แก่พะยะค่ะ ได้ยินข่าวว่าจะมีการเลือกคู่ข้าเลยมาที่นี่ แต่ก่อนอื่นข้าขอพูดก่อนที่ข้าเตรียมไว้หน่อยนะจ๊ะ <coughs> ไอตัวแรกมอบให้ด้วยความรัก เหลือมาจากความรักไม่แปรผัน อยู่ตัวสุดท้ายมอบให้ด้วยชีวัน I love you รวมกันฉันรักเธอ
ปากหวานจริง ไปพักอยู่ตรงนั้นก่อนนะจ๊ะ มาคนต่อไปเลย บักซี่เด๋อ
14 กุมภาพันธ์